สวัสดีครับ ฟุตบอลกัลโช่เซเรียอา ประเทศอิตาลี ฤดูกาล 2025-26 นัดที่ 23 โตริโนชนะเลชเช่ 1-0 โคโมเสมอ Atalanta 0-0 เครโมเนเซ่พ่ายอินเตอร์มิลาน 0-2 ปาร์ม่าพ่าย Juventus 1-4 อูดิเนเซ่ชนะโรม่า 1-0 โบโลญญ่าพ่ายเอซีมิลาน 0-3 Lazio ชนะเจนัว 3-2 ปีซ่าเอสซีพ่าย Sassuolo 1-3 นาโปลีชนะฟิออเรนติน่า 2-1 กายารีชนะเฮลัสเวโรนา 4-0 สรุปตารางคะแนนฟุตบอลกัลโช่เซเรียอา ประเทศอิตาลี นัดที่ 23 จ่าฝูงเป็นของอินเตอร์มี 55 คะแนน ที่ 2 เป็นเอซีมิลานมี 50 คะแนน ที่ 3 เป็นนาโปลีมี 46 คะแนน ที่ 4 เป็น Juventus มี 45 คะแนน ASRoma ที่ 5 โคโมที่ 6 Atalanta ที่ 7 Lazio ที่ 8 ดาวซัลโวฟุตบอลกัลโช่เซเรียอา ประเทศอิตาลี นัดที่ 23 เลาตาโร มาร์ติเนส อินเตอร์มิลาน 13 ประตู คริสเตียน พูลิซิช เอซีมิลาน 8 ประตู นิโคปาส โคโม 8 ประตู คีนัน ยิลดิส Juventus 8 ประตู อนาตตาซิออส ดูวิกาส โคโม 8 ประตู ฮาคานซันฮาโนกลู อินเตอร์มิลาน 7 ประตู ราฟาเอล เลอา เอซีมิลาน 7 ประตู ริคาโด ออสโซรินี โบโลญญ่า 7 ประตู ฟุตบอลกัลโช่เซเรียอา ประเทศอิตาลี ฤดูกาล 2025-26 นัดที่ 24 วันศุกร์ที่ 6 กุมภาพันธ์ ตี 2:45 นาที เฮลัส เวโรนาพบปีซ่า เอสซี วันเสาร์ที่ 7 กุมภาพันธ์เที่ยงคืน เจโนพบนาโปลี ตี 2:45 นาที ฟิออเรนติน่าพบโตริโน วันอาทิตย์ที่ 8 กุมภาพันธ์ 6 โมงครึ่ง โบโลญญ่าพบปาร์ม่า 3 ทุ่มตรง เลชเช่พบอูดิเนเซ่ เที่ยงคืน Sassuolo พบอินเตอร์มิลาน ตี 2:45 นาที Juventus พบ Lazio คืนวันจันทร์ที่ 9 กุมภาพันธ์เที่ยงคืนครึ่ง Atalanta พบเครโมเนเซ่ ตี 2:45 นาที โรม่าพบกายารี วันพุธที่ 18 กุมภาพันธ์ ตี 2:45 นาที เอซีมิลานพบโคโม ขอบพระคุณที่รับชม กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมินด้วยนะครับ